ต่อไปโรคเจ็บท้องที่ท่านเคยเป็นมาประจำก็เริ่มจะกำเริบ และมีอาการรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนท่านมีอาการหนักมากถึงขนาดที่ว่า เวลาขับถ่ายก็มีเลือดสดๆไหลออกมาฉันอะไรเข้าไปก็ไม่ยอมย่อย เข้าไปยังไงก็ออกมาแบบนั้นจึงทำให้ท่านคิดวิตกถึงคำพูดของชาวบ้านที่ว่า พระมาตายที่นี่แล้วสี่องค์ท่านคิดว่าถ้าเราไม่หายเราก็คงจะตายเหมือนกับพระเหล่านั้น ตกรุ่งเช้ามีโยมขึ้นไปหาท่านตอนเช้า ท่านก็จะพาโยมไปหายาสมุนไพร หายารากไม้ที่ท่านเคยใช้ได้ผลในการรักษามาต้มน้ำฉันบ้าง แต่ก็ไม่เป็นผลและกลับรุนแรงเพิ่มมากขึ้นอีกขณะที่ท่านนั่งฉันยา ท่านคิดวิตกขึ้นมาและได้ปลุกใจตนเองกลับให้มีกำลังใจขึ้นมาว่า ยาที่เราฉันอยู่ในขณะนี้ ถ้าเป็นยาที่ช่วยระงับโรคได้จริง ก็ควรจะเห็นผลได้บ้างแม้ไม่มาก แต่ว่าฉันยามาหลายเวลาแล้วแต่โรคก็นับวันกำเริบหนัก หากยาไม่มีทางระงับได้ท่านได้บอกกับตัวเองไว้ว่า เราจะระงับโรคด้วยยาธรรมโอสถเท่านั้น เราจะงดฉันยาอื่นๆเมื่อสุดกำลังความสามารถในการเยียวยาแล้วจะตายก็ตายที่นี้ แต่นี้เราจะรักษาด้วย ยาธรรมโอสถ จนกว่าจะตายในถ้ำแห่งนี้ จากนั้นหลวงปู่มั่นท่านก็หยุดฉันยาทันทีแล้วท่านก็เดินไปริมหน้าผา เป็นบริเวณที่เหมาะสมที่สุดที่จะนั่งบำเพ็ญเพียรท่านจึงตั้งใจแน่วแน่ว่า หากจะตายก็ขอตายตรงนี้ขอให้ร่างกายหล่นลงไปในที่แห่งนี้ จะได้ไม่ต้องเป็นภาระวุ่นวายเดือดร้อนแก่ใครและท่านก็ตั้งปณิธานอันแน่วแน่ว่า ถ้าไม่รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมก็จะไม่ลุกจากที่ตรงนี้เป็นอันขาด จากนั้นท่านก็เริ่มทำสมาธิภาวนาเพื่อเป็นโอษบรรเทาจิตใจ และธาตุขันธ์อย่างหนักแน่นทอดความอาลัยเสียดายในชีวิตธาตุขันธ์ปล่อยให้เป็นไปตามคติธรรมดา ไม่ได้สนใจในโรคที่กำลังกำเริบอยู่ภายในว่าจะหายหรือตายไป แยกสติปัญญาลงในทุกขเวทนาและแยกส่วนต่างๆของธาตุขันธ์ ขน เล็บ เอ็น หนัง กระดูก ออกพิจารณาด้วยปัญญาอย่างไม่ลดละ คือยกส่วนรูปกายทั้งส่วนเวทนาคือทุกข์ภายในทั้งส่วนสัญญาที่หมายกายส่วนต่างๆว่าเป็นทุกข์ทั้งส่วนสังขารปรุงแต่งว่าส่วนนี้เป็นทุกข์ส่วนนั้นเป็นทุกข์ทุกข์เกิดจากจิตปรุงแต่ง ขึ้นสู่เป้าหมายแห่งการพิจารณาของสติผ่านปัญญาทำการขุดค้นคลี่คลายอย่างไม่หยุดยั้ง ตั้งแต่เวลาทบคลั่งจนถึงเที่ยงคืนจิตของท่านเริ่มมีกำลังขึ้นมาอย่างประหลาด สามารถคลี่คลายธาตุขันธ์จนรู้แจ้งและแล้วโรคปวดภายในท้องก็ลดระดับลงอย่างน่าอัศจรรย์ จิตก็รวมลงถึงที่ในขณะนั้น โรคก็ดับ ทุกข์ก็ดับ ความฟุ้งซ่านของใจก็ดับ